แล้วอย่างหนึ่งคือตอนที่เรานั่งลงอ่ะบางทีมันอาจจะมีอะไรโผล่มาก็ได้ มันไม่น่ารักครับอันต่อมานะครับอันนี้คงโปรดผมเลยก็คือ <laughs> ตอนนี้นะครับแม็กซ์ก็จะใส่กางเกงในให้ดู สวัสดีครับแม็กซ์ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงผู้ชายที่ละเลยความสำคัญของมัน แต่ว่าที่จริงแล้วมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือ กางเกงใน วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องกางเกงในว่าเราควรใส่อะไร ไม่ควรใส่อะไร ดูแลยังไง กางเกงในอันไหนควรใส่เมื่อไหร่ครับ
เฮ้ยมันต้องแบ่งเป็นวัน
ใช่
ระยะเวลาอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ เลยผมจะมาเคลียร์ให้กกนถ้าเกิดน่าสนใจไปดูกันเลยครับ เริ่มจากกางเกงในนะครับ มีอยู่หลายรูปทรงหลายแบบมากเลย อย่างเช่น boxers boxer briefs skimpies เพื่อนๆใส่ตัวไหนก็ <laughs> คอมเมนต์มานะครับ แบบที่หนึ่งนะครับก็คือกางเกงใน boxer คุณสมบัติของมันนะครับ คือมันแบบมันชิวๆอ่ะ มันไม่ได้กระชับกับขาเราขนาดนั้น อันนี้นะครับผมเคยเห็นคนที่ใส่กางเกงในตัวนี้แล้วไปเล่นกีฬา ซึ่งมันไม่ควรเลย เพราะว่าตอนที่เราเล่นกีฬา เราต้องการให้ทุกอย่างกระชับแบบนั้น เราวิ่งไปมา มันมันมันเจ็บครับ แล้วอย่างหนึ่งคือตอนที่เรานั่งลงอ่ะ บางทีมันอาจจะมีอะไรโผล่มาก็ได้ แล้วคนอื่นก็ไม่อยากเห็น เลยอันนี้นะครับควรใส่แค่ตอนนอน มันเป็นกางเกงนอนครับทำไมตัวนี้กับเหมาะกับการใส่นอนก็คือตัวเนี้ยมันแบบมันสบายอ่ะกางเกงในตัวนี้นะครับมันไม่ได้รัด ซึ่งตอนที่เรานอนอ่ะเราไม่ต้องการอะไรให้แบบรัดๆแล้วมันแบบ uncomfortable อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ตัวนี้นะครับมันแบบมันพริ้วมันสบาย แล้วก็มันไม่ร้อนด้วย มันเป็นกางเกงนอนครับ คือถ้าเกิดเราใส่กับกางเกงยีนนะครับ เพราะว่าผ้าเนี่ยมันไม่ได้กระชับกับขาเราอ่ะ มันจะแบบ stack up เรื่อยๆ แล้วตอนที่เราดึงเสื้อเราขึ้นนะครับ ทุกอย่างมันจะแบบโผล่มาตรงแบบตรงเอวเราอะดังนั้นอันนี้ใส่ตอนนอนอย่างเดียว อันต่อมานะครับ อันนี้คงโปรดผมเลยก็คือ <laughs> กางเกงในเป็นเครื่องประดับได้นะครับ ชุบนี่เท่มาก Skimpies หรือว่า your grandpa underwear คือถ้าเกิดเคยเห็นแบบคุณลุงคุณปู่อะครับ เขาจะใส่พวกนี้กัน
เพราะว่า
ไม่รู้อะ
ทำไมเราถึงเคยเห็นคุณปู่ใส่กางเกงในอยู่
ก็แบบในหนังอะไรพวกเนี้ยตอนนี้นะครับแม็กซ์ก็จะใส่กางเกงในให้ดู
อ๋อ คุณปู่
<laughs> เห็นไหมมันเหมือนคุณปู่ครับ <laughs> ผมเหมือนคุณปู่ คือเข้าใจนะมันแบบกระชับ แล้วก็แบบมันอาจจะฟิตดี แต่ว่าถ้าเกิดเราเห็นแบบเนี้ยครับ มันเป็นกางเกงในเด็กอะแบบเด็กทารกอะคือตอนเราห้าขวบเราก็น่าจะใส่แบบนี้กันอะคือตอนนั้นมันน่ารักไงครับ แต่ตอนนี้เราโตขึ้นมาแล้วอะใส่แบบเนี้ยมันไม่น่ารักครับ ถ้าเกิดใครรู้ว่าคุณใส่แบบนี้ก็แบบโอ้โห แก่จังวะ เพิ่งยี่สิบเองแบบเนี้ย อันนี้คือไม่ควรใส่เลยนะครับ อันนี้คือความคิดของผมนะครับ ผมแค่คิดว่ามันมันไม่เท่อะคือกางเกงในอาจอาจจะไม่มีใครเห็นแต่แบบมันดูเชยอะครับแค่นั้นแหละ อันนี้ไม่ควรใส่ครับ อันต่อมานะครับก็คือ boxer brief อันนี้คืออันที่ผมแนะนำให้ทุกคนมี เพราะว่า หนึ่ง มันกระชับ สอง มันสบาย สาม มันไม่เชยครับ แล้วก็พวกแบบนี้ครับเหมาะกับใส่กับการเล่นกีฬามากเลย เพราะทุกอย่างมันกระชับ ทุกอย่างมัน firm เลยตอนที่เราวิ่งอ่ะไม่มีอะไรเจ็บ ไม่มีอะไรห้อยครับ ก็จริงอ่ะ ที่สำคัญนะครับ กับทุกกางเกงในเลยก็คือ breathability คือถ้าเกิดมันเป็นผ้าที่แบบไม่ allow พวกลมออกเนี่ย ตอนที่เราถอดกางเกงอะครับ ช่วงนั้นมันจะเหม็นมาก ๆ ซึ่งไม่โอเค เลยเราต้องหา material ที่มี breathability อย่างสูง จะได้ทุกอย่างแบบระบายระบายไม่เน่า รูปทรงของกางเกง boxer brief ตัวนี้นะครับ ก็คือมัน material มัน stretchy แต่มันกระชับ ก็คือตอนที่เราใส่อะเลือดมันยังเดินได้ อันที่สองนะครับ มันจะมารัดตรงช่วงแบบช่วงบนของขาเราก็คือ the the perfect length นี่แหละ แม็กขอแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ คือสำหรับกางเกงในอ่ะคุณภาพสำคัญที่สุดเราต้องการสิ่งที่มัน breathable กางเกงในที่เป็นผ้ารูๆอันนี้ดีไซน์มาเพื่อ breathability ก็คือสมมติเราไปเล่นกีฬาแล้วมันแบบเหงื่อออกอะไรแบบนี้แบบลมมันจะได้ออก เราจะได้ไม่เหม็นช่วงล่าง อันนี้ก็เหมาะกับการเล่นกีฬาครับ ใช่ boxer brief ถ้าเกิดเราไปจับแล้วเรารู้สึกว่าเออ มันนิ่มมันไม่แบบมันไม่คันก็อันนั้นเลยครับซื้อไปเลย material นะครับก็จะมี cotton spandex แล้วก็ polyester สิ่งที่แตกต่างก็คือ feel ของมัน แบบบางอันอาจจะ smooth กว่า บางอันอาจจะหนากว่า อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยครับ คิดว่าอันไหนสบายก็ซื้ออันนั้นไปครับสำหรับลายของกางเกงในนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เหมือนกัน เพราะกางเกงในก็เป็นสิ่งที่คนก็ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมใช่เลยลายก็แล้วแต่เลยครับ จะเอาเป็นลายแบบใบไม้แบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็น plain ๆแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ครับ อีกอย่างหนึงครับ ตอนที่เราใส่กางเกงในเราอาจจะเคยเห็นแบบตามร้านที่แบบพวกโมเดลเขาใส่แล้วให้แบบเห็นป้ายแบบ Calvin Klein แบบนี้คือเราไม่ควรทำนะครับ พวกโมเดลเขาทำจะได้ขายแบรนด์ครับ สิ่งที่เราควรทำก็คือใส่ให้มันพอดีกับ the waistline of your trousers ถ้าเกิดลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ให้มันสูงขึ้นมา ข้างหลังอ่ะมันก็จะมันก็จะแบบไปจิ้มรูเราอะ <laughs> ใช่ไหมเราไม่ควรใส่ให้มันสูงเกินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรู้สึกอึดอัด มันจะรู้สึกแน่นเกิน มันจะรู้สึกคันครับ เราต้องมีพื้นที่ให้ลูกของเราได้เดินเล่นบ้าง แต่ไม่ได้ฟรีเกิน สมมุติว่าเพื่อนๆไปต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็แบบลืมพกกางเกงในมา extra เราไม่ควรกลับหัวกลับหางครับ เพราะว่าแบคทีเรียจากด้านหนึ่งก็จะไปปนกับชิ้นส่วนของเราอีกด้านหนึ่ง ทุกอย่างมันก็จะปนกันทุกอย่างก็จะเน่า ซึ่งสิ่งที่เราทำได้นะครับ ก็คือวิ่งไปเซเว่นแล้วก็ซื้อกางเกงในชั่วคราวมาแหละ อย่าใส่ซ้ำย้ำนะครับว่าอย่าใส่ซ้ำกางเกงในเราควรเปลี่ยนเมื่อเรารู้สึกว่าคุณภาพของ material เนี่ย drop ลง หรือว่ามันมีพวก stain แบบสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลที่ติดอยู่แบบเราก็ออกไม่ได้ นั่นก็คือกางเกงในเราเน่าแล้วครับ ก็ควรเปลี่ยน คือกางเกงในนะครับฟิตสำคัญที่สุดมันต้องฟิตเราพอดี เลยถ้าเกิดไอ้พวก stretchy material ตรงเนี้ยมันแบบมันบานหมดแล้วอะก็เปลี่ยนกางเกงใน กางเกงในเราควรมีกี่ตัวที่บ้านผมนะครับในห้องในเก๊ะผมเนี่ยน่าจะมีแบบ สิบสี่ เราเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ บางทีแบบเราซักเสร็จแล้วเราก็มาดูแล้วแบบโอ้โหคุณภาพมันหายไปหมดแล้ว เราก็ต้องมี spare ใช่ไหมถ้าเกิดมี spare ไว้สักอาทิตย์หนึ่งอะผมคิดว่ากำลังดีแล้วครับถ้าเกิดถามว่าเราสามารถใส่กางเกงในตัวนี้ข้างในแล้วก็บ็อกเซอร์ข้างนอก ก็จะถามว่าใส่ไปทำไมครับ ถ้าเกิดอันนี้มันก็เป็นเหมือนกางเกงขาสั้นเราก็ใส่กางเกงขาสั้นไป คือง่ายๆเลย เราแค่ใส่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นก็ work ว่ะ เราไม่ใช่ซูเปอร์แมนครับ อย่าใส่เหมือนซูเปอร์แมน สรุปคือ ตัวนี้อย่าใส่ออกไปข้างนอก ตัวนี้อย่าใส่เลย ตัวนี้ใส่ครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าใส่ตัวนี้ สวัสดีครับ ได้ไหมขอดูหน่อยขอดูหน่อยได้ไหม